นะครับ ตัวอย่างแบบทดสอบที่ 1 ในเรื่องของอัตราสัมพัทธ์นะครับ บันไดนะครับยาว 3 เมตร วางพิงกำแพง ปรากฏว่าบันไดลื่นไถล ภาพเขาก็มาอย่างนี้เนาะบันได วางพิงกำแพงนะครับ ก็ลื่นไถล โดยปลายล่างเคลื่อนออกจากกำแพงด้วยอัตราเร็ว 1 เมตรต่อวินาที จงหาว่าปลายบนจะเลื่อนลงด้วยอัตราเร็วเท่าไหร่ โอเคนะครับ ขณะที่ปลายล่างอยู่ห่างจากกำแพง 2 เมตร ดูอัตราที่โจทย์ให้นะครับ อัตราที่โจทย์ให้คือ ปลายล่าง เลื่อนออกจากกำแพงด้วยอัตราเร็วเท่านี้ นี่คืออัตราที่โจทย์ให้ ถัดไปอัตราที่โจทย์ถาม ปลายบนจะเลื่อนลงด้วยอัตราเร็วเท่าไหร่ ในขณะที่ปลายล่างอยู่ห่าง 2 เมตร นะครับ อย่างที่ผมบอกครับ ขั้นตอนแรกในการทำโจทย์ลักษณะพวกนี้ก็คือ หาอัตราที่โจทย์ให้ อัตราที่ให้ คืออะไรนะครับ ก็คือปลายล่าง ปลายล่างนะครับ เลื่อนออก นะครับ ด้วยอัตรา 1 เมตร ต่อวินาที นะครับ 1 เมตรต่อวินาที ถัดไปนะครับ สิ่งที่โจทย์ถามอะไร ถามปลายบน ปลายบนนะครับ เลื่อนลง อัตราเร็วเท่าไหร่ ขณะปลายล่าง ห่างกำแพง 2 เมตร นี่คือสิ่งที่โจทย์ถาม โอเคนะครับ สิ่งที่โจทย์ให้กับสิ่งที่โจทย์ถามครับ ถัดไปกระบวนการถัดไปนะครับ เราสร้างตัวแปร เราให้ t แทนเวลา นะครับ มีหน่วยเป็นนะครับ ตัวนี้มีหน่วยเป็นอะไร เป็นวินาที มีหน่วยเป็นวินาที ถัดไปนะครับ จากภาพนี้ ช่วยมาแล้ว เขาช่วยมาแล้ว เขากำหนดตัวแปร x อยู่ข้างล่าง y อยู่ข้างบน แปลว่า x แทนอะไร x แทนปลายล่าง ครับ x แทน ระยะ ห่างของปลายล่าง ผมเขียนย่อๆนะครับ ระยะปลายล่าง ระยะปลายล่าง y แทน ระยะปลายบน พอเราให้ของสิ่งนี้เสร็จมาปุ๊บ เราย้อนกลับไปตอบของพวกนี้ได้ละ x คือปลายล่างเนี่ย x คือปลายล่าง เพราะฉะนั้นสิ่งที่โจทย์ให้ก็คือ dx by dt เท่ากับ 1 เป็นบวก 1 นะครับ ไม่ใช่ลบ 1 เพราะว่า x มันยืดมันยาวขึ้น โอเคนะครับ มันเพิ่มขึ้นมันเลยเป็นบวก ถัดไปนะครับ สิ่งที่โจทย์ถาม dy by dt ในขณะที่ปลายล่างของเราคือ x เท่ากับ 2 นี่คือสิ่งที่โจทย์ถาม โอเคนะครับกระบวนการถัดไปครับ ทำไงกระบวนการถัดไปสร้างความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งที่โจทย์ให้กับสิ่งที่โจทย์ถาม ก็ต้องย้อนกลับไปดูที่โจทย์ครับเนี่ยครับความสัมพันธ์ที่โจทย์ให้กับโจทย์ถาม โอเคนะก็คือโดยพีทาโกรัส ข้อนี้มันเป็นพีทาโกรัสนะครับโดยที่บทพีทาโกรัสนะครับเราก็จะได้ สิ่งที่โจทย์ให้มาคือ x กำลัง2บวก y กำลัง2ต้องเท่ากับ9ก็คือ3กำลัง2ทฤษฎีบทพีทาโกรัสครับ อันที่4ก็จะได้หาอนุพันธ์เลยครับกระบวนการที่4ก็จะได้ 2x diff มันนะครับ dx by dt diff เทียบตัวแปร t บวกด้วย 2y dy by dt ก็เท่ากับ0สิ่งที่โจทย์ต้องการหาคือ dy by dt นะครับเพราะฉะนั้นครับเบอร์5นะครับเราก็จะได้ โจทย์ต้องการหา dy by dt dy by dt เฉยๆนะครับ dy by dt ก็จะเท่ากับลบ 2x คูณกับ dx by dt แล้วก็หารด้วย ครับหารด้วย 2y หารด้วย 2y นะครับคราวนี้2มันก็ตัด2ทิ้งไปเลยนะครับ2ตัด2ทิ้งไป เหลือแค่ลบอยู่นะครับตอนนี้ กระบวนการถัดไปครับโจทย์ต้องการหาเพราะฉะนั้นนะครับสิ่งที่โจทย์ต้องการหาคือ dy by dt ในขณะที่อะไรในขณะที่ x เท่ากับ2โอเคครับเดี๋ยวเราก็เอา x เนี่ยเท่ากับ2เข้าไปแทนค่าตัวนี้ โอเคไหมแล้วก็แทน dx by dt ด้วย1ปัญหาคือ y โอเคนะครับปัญหาคือ y โอเคเพราะฉะนั้นอันนี้2ผมลบทิ้งไปเลยเนาะนะครับลบทิ้งไปนะครับลบไปเลย ลบไปเลยนะครับตัวนี้จะเป็นเหลือแค่ y ตัวนี้ก็จะเหลือแค่ติดลบ นะครับเหลือแค่ติดลบ ปัญหาถัดไปคือการ y เราไม่รู้ค่า เราก็เลยต้องหา ค่า y เมื่ออะไรเมื่อ x ของเราเท่ากับ2ก็ต้องย้อนกลับขึ้นไปมองตรงนี้นะครับเนี่ยที่บทพีทาโกรัสครับ ย้อนกลับไปมองภาพนะครับ อันนี้3 x ของเราเท่ากับเท่าไหร่ x ของเราเท่ากับ2 y จะเท่ากับอะไร y นะครับก็จะเท่ากับอะไร square root ของ9ลบ4พีทาโกรัสเนาะก็เท่ากับ square root อะไร square root 5 square root 5นะครับจริงๆมันได้บวกลบแต่ว่าความยาวนะครับมันก็เลยออกมาเป็นบวก โอเคนะครับกระบวนการนี้คือการหา กระบวนการนี้นะครับเราก็หาอะไรหาค่าของตัวแปร y โอเคนะครับได้ y เป็น root 5ทุกอย่างพร้อมละแทนค่านะครับ ลบ2คูณด้วย1หารด้วยอะไรหารด้วย root 5 ก็จะเท่ากับลบ2ส่วนด้วย square root 5โอเคนะเพราะฉะนั้นนะครับการที่มันติดลบแปลว่าอะไรแปลว่ามันลดลง มันลดลงนะครับมันก็จะสอดคล้องว่า ตรงเนี้ยนะครับมันก็จะอะไร มันจะลดลงเนี่ยมันก็จะขยับลงมา ก็จะสอดคล้องกันครับเพราะฉะนั้นปลายบนเลื่อนลง เพราะฉะนั้นนะครับปลายบน เลื่อนลง ด้วยความเร็ว อัตราเร็ว เท่าไหร่ครับ2ส่วนด้วยรูท5มีหน่วยเป็นเลยครับข้างบนเราใช้หน่วยเป็นเมตรมาตลอดนะครับเมตร ต่อ วินาที เมตรต่อวินาทีนะครับ ก็แค่นั้น อีกรอบนะเราทำอะไรลงไปนะครับเรานี่คือคำตอบครับ2รูท5เมตรต่อวินาที มันติดลบนะครับมันก็คือการเลื่อนลง มันเลื่อนลงนะครับ ด้วยตัวนี้ <coughs> ขั้นตอนที่1เราทำอะไรตัวเลขพวกนี้เราไม่เขียนก็ได้ครับขั้นตอนที่1เราหานี่ไงเราหาว่าสิ่งที่โจทย์ให้กับสิ่งที่โจทย์ถามมันมีอัตราอยู่2อัน อัตราที่ให้กับอัตราที่ถามสุดท้ายเราอัตราพวกนี้นะครับมาสร้างเป็นตัวแปรเนี่ยครับ ปลายล่างเราก็ให้เป็นตัวแปร x นะครับสิ่งที่ถามปลายบนก็ให้เป็นตัวแปร y โอเคไหมพอเราให้ของสิ่งนี้เสร็จปุ๊บเราจะได้ว่า dx by dt อ่ะมันเท่ากับ1สิ่งที่โจทย์ให้สิ่งที่โจทย์ถามคือ dy by dt เมื่อ x เป็น2นี่คือสิ่งที่โจทย์ถาม โอเคไหมกระบวนการถัดไปเราสร้างความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งที่โจทย์ให้กับสิ่งที่โจทย์ถามคือขั้นตอนที่3ได้ความสัมพันธ์ออกมาเป็นเนี่ย x กำลัง2บวก y กำลัง2เท่ากับ9กระบวนการถัดไปก็ดิฟ ขั้นตอนที่4ก็ดิฟปกติไม่มีอะไร โอเคไหมครับขั้นตอนที่5ก็เริ่มกระบวนการแทนค่าแล้วเพราะต้องการหา dy by dt ก็จับย้ายข้างไปให้หมดเลย จับย้ายข้างนะครับสุดท้ายปุ๊บก็ได้ออกมาแล้ว นี่ครับ แทนค่าลงไปนะครับแทนค่าลงไปปุ๊บก็ได้คำตอบ ก็เรียบร้อยแต่กระบวนการนี้สังเกตว่ามันติดตัวแปร y เราก็ย่องย้อนไปหาว่า y มันคืออะไรถ้าเกิดว่า x มันเป็น2โอเคครับก็ต้องใช้กระบวนการก็ต้องใช้อะไรก็ต้องใช้รูปร่างของโจทย์ ในการหา โอเคนะครับก็ลักษณะนี้